ลำดับต่อไปจะประกาศผลรางวัลขวัญใจอมคโดยจากการโหวตคะแนนจากนักเรียนและคณะครูที่ชื่นชอบมากที่สุดในโรงเรียน เรียนเชิญคุณครูภัทรสุดาศรีหาบุตรโตเป็นผู้มอบรางวัลครับ รางวัลขวัญใจอมคได้แก่ หมายเลข 5 น้องนารา เด็กชายนราธิปจันทร์ประจำ อายุ 7 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูประจำชั้น คุณครูนฤมลนิ่มตระกูล ตัวละครที่แต่ง เจ้าเงาะหรือเงาะป่าครับ ลำดับต่อไปจะประกาศผลผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้าย การประกวดตัวละครในวรรณคดี ประจำปีการศึกษา 2564 ได้แก่ หมายเลข 2 น้องกุ๊กกิ๊ก เด็กหญิงวนิดารอดชมพู หมายเลข7น้องโอมใหญ่เด็กชายชยุตพงษ์ปาสิแพร หมายเลข1น้องฟ้าใสเด็กหญิงยุภารัตน์เด้ามโน ลำดับต่อไปจะประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2เรียนเชิญคุณครูภัทรสุดาศรีหาดุตโตเป็นผู้มอบรางวัลครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่หมายเลข 1น้องฟ้าใสเด็กหญิงยุภารัตน์เด้ามโนอายุ10ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4ครูประจำชั้นคุณครูธนพรประจิตตัวละครที่แต่งนางรจนา ลำดับต่อไปจะประกาศผลรางวัลชนะเลิศการประกวดตัวละครในวรรณคดีประจำปีการศึกษา 2564 เรียนเชิญคุณครูภัทรสุดาศรีหาบุตรโตเป็นผู้มอบรางวัลครับรางวัลชนะเลิศการประกวดตัวละครในวรรณคดีประจำปีการศึกษา 2564 ได้แก่หมายเลข 7น้องโอมใหญ่เด็กชายชยุตพงษ์ปาสิแพรอายุ12ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ครูประจำชั้นคุณครูเกษรธรรมชาพรตัวละครที่แต่งนางผีเสื้อสมุทร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่หมายเลข 2น้องกุ๊กกิ๊กเด็กหญิงวานิดารอดชมพูอายุ11ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5ครูประจำชั้นคุณครูวาสนาลาวทองตัวละครที่แต่งนางมโนรา ก่อนอื่นกระผมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านและขอขอบพระคุณโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเมืองคงและกองประกวดตัวละครในวรรณคดีพร้อมทั้งคณะครูและนักเรียนที่สนใจศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ร่วมเข้าประกวดตัวละครในวรรณคดีในครั้งนี้และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลและเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้น้องๆนักเรียนทุกคนเก่งมากสำหรับวันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
คอยส่องทางให้มองเห็น ปลอบโยนให้เยือกเย็น เป็นบทเพลงให้ผ่อนคลาย ให้วันนี้ ได้มีจุดหมายทุกท้อเพียงใด ยินเสียงเธออยู่ทุกเวลา อยู่ไกลสุดฟ้า ถึงท้องทะเล ยังชัดเจนอยู่ทุกเวลา